ตัวนี้อันนั้น ทศกัณฐ์ อันนี้มัน เนี่ยเดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวนี้เด้อมันสิมีเรื่องราวตัวนี้มา
โอ้แสดงว่าเพิ่นขึ้นไปอยู่เด้นี่เนาะ
แม่นเป็นนางถ่ายรูปนั่นก็ได้ผมเคยมาถ่ายแต่หลายหลายปีก่อนพุ่นนะ
ทีนี้อัน อันนี้อิหยังนี่
นี่ว่ะนี่เป็นเรื่องราวของไปทางจีนนะบัดนี้
สาธุ
ก็คือแบบเพิ่นจะร่วมเป็นเหมือนกับสถานธรรมนะจ๊ะ
อืม
แต่สถานธรรม
โอ้นี่พระ อันนั้นอิหยังก็อันเดี๋ยวไปไหว้ว่าในเอราวัณเนาะ
อันนี้โออันนั้นคือเอิ้นว่าอันนั้นพระพิฆเนศอาจารย์
พระพิฆเนศเออแม่นพระพิฆเนศ
แม่น พระพิฆเนศอันนี้เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมจะมีศิษย์อยู่สองคนศิษย์แต่ละคนนี่ก่อนสิได้เป็นศิษย์นี่กันดารทั้งนั้นเลยอาจารย์
เออ อืม
โอ้อาจารย์หัวผมอะศึกษา ประวัติของอันนั้นประวัตินี่นะครับประวัติของนี่ ก่อนสิมาเป็นศิษย์ของเจ้าแม่กวนอิมบ่ธรรมดาเด้
โอ้
เจ้าแม่กวนอิมนี่ประวัติของเจ้าแม่กวนอิมเรื่องราวของการบ่กินเนื้อควายเนื้องัวก็มาจากเจ้าแม่กวนอิม
อืม
เห็นนะ
ลูกศิษย์เพิ่นก็อิหยังก็ผู้หนึ่งหน้าจารย์ดิแม่นบ่หน้าจา
เออ เออนาจากับอีกผู้หนึ่งแม่น
อืม
ยังก็ลืมชื่อยังก็ เป็น ในตำนานหงอคงอะนะ
นั่นล่ะ
เป็นลูกของอันนั้น ลูกของอันนั้นหญิงพัดเหล็กกับ
เออหญิงพระเล็กกับกระทิง
กระทิงเออ นี่
โอ้ยสาธุผู้ขามั่งมีสีสุขเด้อร่ำรวยเด้อทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเด้อ องค์พระพิฆเนศ อืม
ผมคันเรื่องราวนี่อาจารย์แต่ทั้งหมดนี่เขาให้มารวมอยู่ในจิตคนเลยอาจารย์เป็นเรื่องราวของจิตแต่เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคืออิหยัง
อืม
เนาะ
โอ้ยกล้องผมบ่ค่อยชัดปานใดเว้ย มันชัดนี่ได้การเลยเด้นี่
นี่อาจารย์ต้นกำเนิดของที่ศาสนาฮินดูเขาบอกว่าต้นกำเนิดทั้งปวง ผู้สร้างคือพระพรหม ผู้สร้างคือพระพรหมผู้รักษาคือพระวิษณุผู้ให้คือพระศิวะ
เออ
เนี่ยอันเริ่มต้นอันนี้พระวิษณุ
อืม
เห็นบ่ ผู้สร้างคือพระพรหมพระพรหมเป็นผู้สร้างแต่ผู้รักษาคือพระวิษณุนี่คือต้นกำเนิดก่อนที่มีสรรพสัตว์ขึ้นมาทั้งหมดตอนนี้เริ่มจากจังซี่ แล้วเพิ่นมาร่วมกันอะไร นี่อาจารย์ฮู้บ่ว่าตัวนี้เป็นหยังนี่ <laughs> สารวันไก่ทองอันนี้เห็นบ่เป็นเรื่องราวขึ้นมาอีก
โอ้
<laughs> โอ้รู้จัก
อันนั้นเรื่องเล่าสารวัตรไก่ทองเด้
สารวันไก่ทองขึ้นมาอีก
โอ้ยบ่ค่อยชัดเว้ย
อันนี้นี่พระศิวะ
อืม
นี่พระศิวะนี่พระวิษณุ
สิว่า โอ้ยกดได้หัว
พระวิษณุอันนี้พระพุทธเจ้าปางสนามานสามสาวธิดามาน
พวกลาก
เห็นบ่ ราคะตัณหาอรดี
อืม โอ้ยสถานตรงนี้แต่ให้เป็นตา
เนี่ยอาจารย์จริง อาจารย์หัวว่าการที่ผมว่าสิหล่อหลอมมาเป็นพุทธสถานที่ผมคิดไว้ผมมีพื้นฐานหลายแห่งไว้อาจารย์อาจารย์ลองประเมินผมไหมอ่ะ
เออ เออแม่นเฉพาะเวลาอาจารย์เล่าเรื่องพุทธศาสนาอาจารย์สิเล่าได้แบบพระบางองค์ยังเล่าบ่ได้ปานนี้นะ
อืม เออ แม่นครับ ผมมีพื้นฐานหลายแห่งไว้อาจารย์หลายแห่งหลายหลายจนพายุวัดก็ยังต้องบ่เข้าใจก็ยังมีผมจะฮู้แนวนี้สิเด้
มันบ่ละเอียดเนาะ ครับ อืม ขนาดผู้บวชโดนๆยังบ่รู้เรื่องม่วนนี่ก็มีเด้
เออ อันนี้พระสังกัจจายอาจารย์
อืม
พระสังกัจจายอาจารย์ฮู้ว่าประวัติมาจากไส พระสังกัจจายนี่นั่นน่ะสมัยแต่ก่อนก็เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์แต่ว่าหลังจากเพิ่นพระนิพพานมาหรือว่าเพิ่นเวลาเพิ่นไปบิณฑบาตแต่ก่อนเพิ่นบ่ได้เป็นสิเดะเพิ่นอธิษฐานให้เป็นขี้ร้าย
อืม อืม
แล้วคือเพิ่นน่ะเป็นคนรูปงามหน้าตาดีคล้ายๆกับพระพุทธองค์เวลาเราออกไปบิณฑบาตคนมองเข้าใจผิดว่าเราเป็นพระพุทธองค์คันเป็นบางคนก็เริ่มยึดติดถือมั่นว่ากูก็เท่คือกัน
อืม อืม อืม
กูก็คักคือกันก็เริ่มอยากแยกตัวตัว
อืม
อันนี้เราว่าโอ้ยเฮาบารมีบ่ถึงพระพุทธองค์เฮ็ดจังได๋ก็เลยอธิษฐานว่าให้ตัวเองขี้ร้าย
อืม
แต่ว่าถ้าผู้ใด นิมนต์เราไปบิณฑบาตอยู่เรือนนำใดหั้นน่ะกินข้าวอยู่เรือนบิดานะแล้วก็นิมนต์ไปฉันเพลอิหยังหั้นน่ะ ครอบครัวน่ะมีเงินมีทองขึ้นมาโลด
โอ้
ก็เลยกลายเป็นว่ามีพระสังกัจจายนำแล้วก็รวยเห็นบ่เขามองอะนะนี่เด้อาจารย์
พระเออ เออ
แล้วก็นางกวักประวัตินางกวักผมก็รู้เลยอาจารย์คือพวกจังซี่ถามผมบ่ฮู้อาจารย์ว่าประวัติมาจากไสเป็นหยังต้องเอาตัวนี้คันซั่นผมบ่ไหวอาจารย์ผมบ่เชื่อใช่บ่
เออ
<laughs> ผมเป็นคนหัวแข็งแข็งเป็นตาย้านบ่มันนะเพิ่น
คันเรารู้จริงเราก็บ่เชื่อแล้วเนาะ
อืม แม่นครับ
ของเรารู้จริงนี่
สิ ให้ไปงมงายแล้วเขาฟังผมบ่จักสิเฮ็ดอาจารย์ ผมบ่ฮู้สิไปเฮ็ดงมงายได้จังได อันนี้คืออันนั้นอันนี้สารวันอันนี้ไก่ทองนี่
เออ
อันนี้พระอินทร์นี่
ครับ
เออ พระอินทร์ ฮู้แล้วเฮามาปฏิบัติยันฮู้แล้วเฮามาปฏิบัติ
แสดงว่าพระผู้มาสร้างตัวนี้นั่นเพิ่นนี่คักเด้นี่เนาะ
แม่นอันนี้ปางอันนั้นอาจารย์ ปางเพิ่นประสูติอาจารย์ฮู้ว่า
เออตอนแม่เพิ่นประสูติแล้วเพิ่นย่างดอกบัวเจ็ดดอกนี่
ดอก ดอกบัวเจ้ามีความหมายเด้ออาจารย์ว่าความหมายแต่ละอันดอกหนึ่งคือเนี่ยศรัทธา
เออ โอ้
สัตนะศีลอาจารย์ศีละให้มีศรัทธาให้มีศีลให้มีจาคะเนาะ
อืม
เนาะมันจะมีความหมายของแต่ละอันอาจารย์ เนาะ นี่ที่จริงอาจารย์บ่เฮ็ดหยังดอก
สุตะสติ
นี่ปัญญาอันบ่
ปัญญา
ที่จริงเอาดอกบัวเจ็ดดอกนี่น้อมนับมาใส่ตัวเฮาแล้วเฮามาปฏิบัติเฮาก็เป็นคนเหนือคนอาจารย์
อืม
ให้เข้าใจความหมาย
ครับ
ของแต่ละอย่างตัวนี้เกิดขึ้นมาก็ถือว่าสมบูรณ์แม่นบ่
อืม ครับ
เออ อันนี้คือ อันนี้นะ พระแม่นางยโสธราประสูตินั่นองค์ละหนนี่
อืม โอ้เนาะ ถ่ายไว้กันเด้อ อย่างน้อยๆเวลาผู้ใดเขาถามสิได้อธิบายได้
ครับ อันนี้ตอนออกผนวด ตอนออกผนวด อันนี้ที่ว่า เพิ่นไปส่ง ตอนนี้ก็เกิดกำเนิดเข้ามางานสงกรานต์
ที่ว่าตัดเศียรของอันนั้นกัน
ของ ที่ว่าปัจจุบัน
ต้องเอาขึ้นไปไว้อิหยังก็เขา
แม่น
พระสุหมอกสุเมนอิหยัง
ที่ว่าปัจจุบันนี้เขาจังมีอันนั้นเด้ มี
อืม
สงน้ำสงกรานต์
ครับจังมีวันสงกรานต์
แม่นจะมีวัดสงกรานต์ เกิดขึ้นมา
อันนี้รามเกียรติ์มาแล้วนี่อาจารย์แม่นบ่หรือหยัง
ตัวนี้เรื่องราวของพระ ตัวนี้มันสิเกี่ยวพันกับตัวนี้
เทวไลย
อ๋อทศกัณฐ์
ปทุมมาบ่
นี่จะรู้ว่ามันหยังนี่
แม่นหยังครับนี่
อันนี้พระเมขลา
โอ้เมขลา
อันนี้นี่ยักษ์
ยักษ์กับเมขลาสู้กัน
ที่ สิเกิดมาเป็นฝ่าผ่าอาจารย์ว่าอันนี้เมฆ
เออ เออเนาะ
ก็มีเบิดอาจารย์ คือแบบเขามาร่วมตำนานแต่ว่าคนต้องไขปริศนาแต่ใครเข้าใจตัวนี้ออกมา
เออ
นี่อาจารย์บัดนี้ผมสิบอกฟังเด้อ นี่อาจารย์มาเด้อ ไอ้ที่ผมใส่มันอันนี้อาจารย์หัวคือไผหยัง อันนี้แม่นพระกฤษณะ
โอ้พระกฤษณะ
พระกฤษณะที่เป็นร่างอวตารของพระพิษณุก็คงต้นกำเนิดมาจากตรงนั้นเด้
โอ้ครับ
และมาตรงนี้อาจารย์หัวมันหยังนี่
อันนี้เกี่ยวกับ
นี่แหละอาจารย์
นางนุมโนลีอิหยัง
อาจารย์
มโนอิหยังก่อน
ตัวนี้เป็นเสียอาจารย์ ตัวนี้ขึ้นว่าศีลบารมีที่ผมบอกให้ฟังเมื่อวานนี่ว่าเป็นอย่างจังมีพญานาคอยู่วัดเข้าใจป่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือพระพุทธองค์สมัยเพิ่นบำเพ็ญศีลก็คือศีลบารมีเพิ่นสร้างศีลบารมีเพิ่นเป็นพญานาคโดยที่มีพราหมณ์นี่ใส่มนต์อารัมภายจับ
อืม อืม โอ้
นี่เห็นป่ะอาจารย์นี่แหละที่ไปที่มาอาจารย์ ประมาณนี้นี่คือเพิ่นจับพระพุทธองค์
เออ ที่เราเพิ่นใส่เสื้อกอิหยังก่อน
แม่นมนต์อารัมภาย
คนละพ่ายจับ
แม่นไอ้ ถ้าเบิ่งธรรมสถานเฮาแห่งคัก <laughs>
อืม
ผมคิดผมยังจะ ผมสิเฮ็ดให้มันเต็มที่นะผมสิเฮ็ดให้เกิดปัญญาให้กับคนนะอาจารย์ ให้เกิดปัญญากับคนเท่านั้น
อืม นี่อิหยังอาจารย์เนี่ยหมายถึงหยังนี่
ตัวใด
นี่
ใหญ่ๆนี่บ่ ใหญ่ๆนี่มันเด้อๆๆตัวนี้มัน เกี่ยวกับพระพุทธองค์นี่แหละ เกี่ยวกับพระพุทธองค์ตัวนี้แม่นวิ เกินว่า สมัยอันนั้นเสวยศาสตร์เป็นสัจจะบารมี สัจจะบารมีวิทูลบัณฑิต ยักษ์นี่สิฆ่าพระพุทธองค์ สิฆ่าพระพุทธแต่ว่า
เออ
พระพุทธองค์นั้นเป็นพระโพธิสัตว์ก็คือ ยังบำเพ็ญเพียรเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่าวิทูลบัณฑิต นี่ตอนนี้นะอาจารย์
โอ้
โอ้ยคันอาจารย์ปอนเข้ามามันนั่งบอกกับผมสิเว้ยเข้ากันเนาะ
แม่นอยู่บ่เนาะ
เข้ากันเราอำลำอำลำตินี่
เอาไป ลูกหลานเบิ่งก่อน มีโอกาสเที่ยว มาเที่ยว
อันนี้แม่นรูปปั้นของผู้สร้างอาจารย์
โอ้นี่บอกของผู้สร้างนี่บอก
แม่นนี่อันนี้คือผู้สร้าง ผู้สร้างนี่ขึ้นมา นี่ตอนหน้าไปเฮาก็สิเป็นจังซี่แหละ <laughs> รูปปั้นผู้สร้าง <laughs> แต่ว่าของเฮาสิบ่เป็นปูนสิดอกของเฮาสิใช้ เป็นสมัยใหม่เนาะ
ครับ
สิเป็นอีกแบบนึง อันนี้คือสมัยปูนเด้
เป็นแบบรูปเหมือนแบบเท่เลย
สมัยปูนเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ปะให้ลูกหลานเบิ่งก็สุดยอดแล้วอาจารย์
อันนี้ไม่หยังอาจารย์
ใช่
นี่
ต้องไปเบิ่งทางหน้าอาจารย์
หมายถึงอิหยัง
เป็นทรงพระเวสสันดรแหละอาจารย์บัดทีนี้
บ่
เขียนนี่แม่นอันนี้เดชูศกอาจารย์
พูดนี่เพิ่นพากันนั่ง เสวยสุขอยู่
เฮาสิข้ามไปทางไหนนี่เข้าไปทางไหนเนี่ยต้องเข้าไปทางพุ่นอาจารย์ หรือเข้าทางนี้ก็ได้วะ บ่ซูนเพิ่น เรียบร้อย มีหยังวะตัวนี้
โอ้ยลูกผมนี่มักเลยเด้ลูกชายผมนี่ลูกชายผมมักแบบจังซี่แหละ
อ๋อ อันนี้อาจารย์
มักแบบมาวัดมาว่า
อันนี้ฮู้แล้วคือหยัง อันนี้แม่นท้าวมหาพรหม เฮ้ยบ่แม่นแม่นท้าวมหาพรหมท้าวนั่นอันนั้นพญายมราช
เออ
ตรวจไผเสียไผตายมันมีบัญชีทองคำบัญชีนั่นต่างๆนี่จะเบิ่งตรงนี้
เออ
เห็นบ่
อืม
อันนี้เป็นเขตของนรกนี่อาจารย์นี่เหรอ นรกเห็นบ่
อืม
ต่างๆกันนะ นี่คือนี่เขตนี่เห็นบ่โอ้ยผมอยากได้จังซี่ล่ะอาจารย์ผมอยากได้จังซี่แหละ
อืม
เป็นเขตนรกว่าที่นี่ สิมีประวัติของเพิ่นอิสังมากมายเพิ่นสิมีเรื่องเล่าวดอกแต่เฮาก็รู้ไป
อืม
คร่าวๆเฉพาะที่ส่วนเฮารู้
นี่มาขายนี่อาจารย์ครับ ผมจะได้รูป จะได้รูปตัวนี้
อะไรอาจารย์ เอาเข้าไปเดี๋ยวผมถ่ายให้
นี่แม่อาจารย์